สวัสดีครับ พุ้นนะครับ มาบวดฟักทองครับ แม่บ้านเฮ็ดสู่กินพุ้นน่ะ เต็มถ้วยเลย มื้อนี้กินหวาน ฟักทองลูกใหญ่ๆ เอามาเฮ็ด โอ้ ว่ามันเซาฮ้อนแล้ว ผัวกัน ดาดอีหลีนะ สดร้อนๆ อากาศเย็นๆ มีแฮงยาวๆ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับที่แวะมารับชม มาเป็นกำลังแรงใจครับ ตามล่าหาหลักกิโลคือเก่าล่ะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่ เฮ็ดมานี่ก็หลายปีแล้ว ยังบ่ทันผ่านหลักกิโลอยู่พี่น้องเอ้ย จักมันเฮ็ดอีหยังอยู่ พ่อใหญ่มากก็สิเป็นบ่เหลือตน นำหาแต่หลักกิโลอยู่แหล่งแข็งแหล่งแข็งอยู่หั่น ผมเป็นช่างซ่อมพวกกลอนประตู กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้าง ประตูกลางรถตู้ ฝาท้ายรถตู้พวกนี้แหละครับ กระจกไฟฟ้ากดบ่ขึ้นบ่ลง กุญแจล็อกประตูบ่ได้ ประตูปิดบ่ล็อก เปิดบ่ออก ล็อกบ่อยู่ พวกนี้ครับ เปิดนอกเปิดในบ่ออก พวกนี้ครับ ก็สามารถทักทายเข้ามาได้ เพราะว่าพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกล เบอร์โทรผมก็อยู่ในโปรไฟล์นั่นแหละครับ ตอนนี้มันยังฮ้อนอยู่ เขาหัวตะปุงหม้อบางใดนี่เนาะ อยากหิวก็ตักมาซดโลด ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ช่างนูญ ร้านเจริญกลอนขอนแก่นคือเก่าล่ะครับ พ่อแม่พี่น้อง อย่าว่ากันเด้อครับ เทิงอยู่เทิงกินเทิงทำงานมันก็อยู่นำกันนี่แหละ คันกินบ่เฮ็ดงานมันก็บ่มีกำลังล่ะ คันกินแซ่บมันก็มีกำลังเฮ็ดเนาะ แม่นบ่ บ่เจ้าว่า บวดฟักทอง กำลังแซ่บ ฟักทองหน่วยใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ ผลไม้ไทย มีกินบ่อึดบ่อยากเนาะ อยู่ไทยเนาะ ผลไม้ ไล่ไปตั้งแต่หมากเล็บแมว เบญ กะป้อม เอ้ย สารพัด บ่อึด ผลไม้ไทยนี่หลาย ถ้วย เต็มถ้วยแม่พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ เต็มถ้วยเลย แซ่บคัก ก็ฝากแหน่เด้อครับผม คลิปนี้ก็เลยครับ เกี่ยวกับกลอนประตู กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างประตูกลางฝาใต้ พวกชุดเฟืองยกพวกนี้ครับ ก็เป็นงานช่างนูญ ราชเจริญกลอนขอนแก่นครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำแหน่เด้อครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ